สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ ดี ไอ วาย สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาสาธิตการถักปมเชือกตะกร้อทั้งแบบสายคู่แล้วก็สายเดี่ยวมาให้ชมกัน เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ สายเดี่ยวกันเลยนะครับ
ครับนี่แหละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะครับ วิธีถักขั้นตอนแรกเราก็ ขดเชือก เป็นบ่วง สองบ่วง นี่บ่วงแรกนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำช้าๆให้ดู ขดเชือกให้ได้สองบ่วงนะครับ อันนี้เป็นบ่วงแรกนี่แบบนี้ก่อน หนึ่งบ่วง เสร็จแล้วก็ขดอีกหนึ่งบ่วงนะครับแบบนี้นะครับ สองบ่วงให้ทับกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอา ปลายเชือกที่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆนะครับ นี่นะครับเมื่อได้สองบ่วงแบบนี้แล้ว เอาปลายเชือกที่เหลือ สอดเข้ารูแรก แบบนี้ นี่นะครับสอดเข้ารูแรกเลย แล้วก็วกกลับมาสอดเข้ารูตรงกลาง เสร็จแล้วก็ไปสอดสลับรูสุดท้ายเลยครับ นี่นะครับ สลับไปมาอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นสาม บ่วงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับนี่ เหมือนช่องเจ็ดสีนี่ครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาปลายเชือก วกกลับมา เข้ารูแรกเหมือนเดิมนะครับ เข้ารูแรก เสร็จแล้ววกกลับเข้ารูกลางเลยครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ดึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ที่เหลือเราแค่มาปรับ ตัวเชือกนะครับ แล้วก็ปรับจาก ต้นเชือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับแล้วก็ไล่ไปตามเชือกนะครับ นี่นะครับ ไล่จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดอีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะเข้าที่ของมันนะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ไล่ใหม่นะครับไล่ไปเรื่อยๆ อืม นี่นะครับ นี่ก็เข้าที่แล้วครับ แค่นี้แล้วครับก็เสร็จแล้วละครับ กับปมเชือกตะกร้อ เส้นเดียว นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ อืม ก็ไม่ยากเกินไปนะครับเพื่อนๆก็ลองถักกันดูนะครับสำหรับปมเชือกตะกร้อเส้นเดียว ปมเชือกตะกร้อเส้นเดียวก็สามารถเอาไปต่อยอดทำเป็นปมสร้อยข้อมือสร้อยคอ ได้เยอะแยะมากมายก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์นะครับ ครับเพื่อนๆก็ลองถักกันดูนะครับดูไม่ทันยังไงย้อนไปดูหลายๆรอบแล้วก็ ค่อยๆถักกันดูนะครับ
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการถักปมเชือกตะกร้อแบบสายเดี่ยวเดี๋ยวมาดูการถักแบบสายคู่กันบ้างนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะครับวันนี้ผมก็จะใช้เชือกพาราคอตในการสาธิตการถักนะครับ ขั้นตอนแรกสำหรับการถัก ก็เอาเชือกพาราคอตทบครึ่งแล้วมาคล้องกับนิ้วกลางไว้แบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็ ขดเชือกด้านขวามือเป็นบ่วงแบบนี้ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็ ขดเชือก ให้เป็นบ่วงแล้วก็เอามาทาบกับเชือกอีกเส้นหนึ่ง ให้ได้ลักษณะออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อจากนั้นก็เอาปลายเชือกที่ อยู่ด้านล่างไปลอด อ่าใต้เชือกอีกเส้นหนึ่งแบบนี้แล้วก็ เอาปลายเชือกมาสอดเข้าตรงแกนเชือกตรงกลางตรงนี้นะครับ สอดลอดเข้าไปครับ นี่นะครับก็สอดลอดเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับเชือกตรงกลางลอดเข้าไปเลยแบบนี้ให้ออกมาเหมือนลักษณะเป็นเลขแปดแบบนี้นะครับ นี่นะครับในลักษณะออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาปลายเชือกด้านล่างวก อ้อมไป อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็สอดเข้าตรงรูตรงกลาง แบบนี้นะครับ ครับส่วนปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งก็ วกอีกด้านหนึ่งแล้วก็กลับมาสอดเข้ารูตรงกลางเหมือนกันแบบนี้นะครับให้ปลายเชือกทั้งสองฝั่งมาชนกันแบบนี้นะครับ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเราก็ดึงปรับแต่ง ให้เข้าที่ ค่อยๆ ปรับแต่งไปอีกสักเล็กน้อยนะครับให้ดูเข้าที่ให้ดูสวยงามนั่นแหละครับค่อยๆปรับแต่งไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การถักปมเชือกตะกร้อแบบสายคู่ นี่นะครับ ครับสำหรับการถักปมเชือกตะกร้อแบบสายคู่ก็ไม่ยากเกินไปนะครับเพื่อนๆก็ลองถักกันดูดูไม่ทันยังไงก็ย้อนดูหลายๆรอบนะครับนี่ครับนี่เป็นปมเชือกตะกร้อทั้งถักสายเดี่ยวแล้วก็ถักสายคู่ ก็จะออกมามีความต่างกันแบบนี้นะครับ ก็ทั้งสองแบบถักไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ลองถักกันดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการถักเชือกก็เข้ามาชมที่ช่องก็ไปดูที่ playlist ได้เลยนะครับผมจะมีวิธีการสอนถักเชือกไว้มากมายเลยละครับเอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ในเพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ